สวัสดีครับวันนี้ยังอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีวันนี้เรามาขอโชคขอลาภกับ องค์แม่ตะเคียนหินวัดบ้านเก่านะครับผม ซึ่งงวดที่แล้วเลขเข้านะครับเลขที่คุณพี่มงคล โรยแป้งไว้นะครับสวัสดีครับพี่มงคล สวัสดี ใช่
สามห้าสี่
สามห้าใช่สี่หรือเจ็ด
เหมือนสี่นะเหมือนตะแคงสี่ตรงนี้
อ๋อเออใช่ใช่สามห้าสี่ สามห้า สี่ใช่
เลขสามใช่ป่ะ
ใช่สามเขียนเลยเขียนเลยพี่ มันชัดอยู่แหละ
นี่เป็นแบบนี้
ใช่สาม
อันนี้เลขห้า
อ่าและสี่
สี่แบบนี้
ทางนี้อ่านั่นแหละ อ่าสามห้าสี่
อืม
ที่โรยแป้งไว้นะครับเลขเข้านะครับ
ใช่เลขอะไร
สามห้าสี่ เคยเข้าสี่ห้าห้าสี่ รว
อ่ะมันจุดนั้นมันเป็นสามห้าเจ็ดสามห้าสี่
สามห้าสี่สามสามห้าสี่สามห้าสี่ใช่
ก็สามสามห้าสี่หรือสามห้าเจ็ดสองตัวนั้นใช่ไหม
ใช่ ของผมใช่มันก็คือ
แต่พี่เอสรุปเป็นสามห้าสี่ไว้
ก็คือได้สี่ห้าห้าสี่ซึ่งจุดนั้นแสดงว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างทั้ง
ใช่เพราะว่าตอนแรกที่เขียนเป็นสาม สามห้าเจ็ดใช่ป่ะแต่พี่เอสบอกว่าสามห้าครับ
สามห้าสี่สามห้า
อุ้ย ตกใจหมดเลย อะไรอะลูกหมา
น่ารักมาก มาดามน่ารักมาก
เดี๋ยวไปถ่าย เดี๋ยวหมาฟ้อง ดี พี เอ
หนู
อยู่กับแม่มันอยู่นะมึง ตกใจหมดเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ใช่ใช่ใช่อ่ะตอนนี้เอาน้ำมาถวายแม่อ่ะ เอาน้ำมาถวายแม่นะครับ
เอาของมาถวายแม่เมื่อกี้มีการบอกท่านผู้ชมแล้วว่าศาลแม่ผุมาแล้ว เนาะก็เผื่อถ้าถูกโชคงวดนี้เราอยากให้ทุกคนเราช่วยกันระดมทุน
อ๋อ
ช่วยกันสร้างใหม่ดีไหม เนาะเผื่อเราจะ ได้โชคปังๆวันนี้ก็ระดมทุนช่วยกันสร้าง
เผื่อแม่จะดลบันดาลเนาะให้เลขให้โชคให้ลาภ
อืม ใช่ใช่ใช่
เดี๋ยวเราไป
บ้าแม่จะได้บ้านใหม่
เราไปบูชาแม่กันนะครับ
สักหมื่นสองหมื่นน่าจะโอเคนะ
เราซื้อที่สำเร็จมาก็ได้ก็มีขายอยู่
อ๋อเป็นศาลแล้วนะ
เออเรามาตั้งเพราะว่าศาลแม่ก็องค์เป็นอย่างนี้
โอ้ห้าพันกว่าบาทเหมือนกันเลย
ใช่เพราะอันนี้แท่นอยู่แล้วไงก็แค่ซื้อศาลมาสำเร็จมาให้แม่
น่าจะได้อยู่ เออ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปไหว้แม่กันครับ โอ้ใช่ใช่แบบสำเร็จก็มี
ที่เจาะนะครับ
ลืมไป
เราบูชาแม่พร้อมๆกันนะครับ ต้องเขย่าเซียมซีแล้วล่ะ
หืม
ต้องเขย่าเซียมซีแล้ว
เอาเลขนู้นอย่างเดียวเลยก็ได้
หืม
เลขนู้นเลยอย่างเดียว รอแต่เขาก็เซมซีไว้ให้เลย
อ๋อ
อ๋อนี่เขาหาเซมซีไว้ให้
อืม อ่ะ เจาะน้ำให้แม่สาธุสาธุอ่ะ เดี๋ยวเราบูชาแม่กันนะครับ
ไม่ได้ว่าจะซื้อกวาดเอาไว้
แม่ตะเคียนหินนะครับวัดบ้านเก่าสาธุสาธุสาธุ อ่ะบูชาแม่นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตภะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัมมาสัม อิติบูชาจะมหาราชาสัพพสนิหาอะระหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตายามดีวันชัยมาสีสวัสดีลาโภนะโมพุทธายะเอหิเอหิจิตตังมหาราพังปิยังมะมะมามา
สาธุ
เพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือสาธุสาธุอ่ะบอกกล่าวแม่เลยนะครับ
ขอ ขอขอบคุณแม่เนาะรอบที่ผ่านมานะครับที่ได้ให้โชคให้ลาภกับลูกหลานนะครับที่รอบที่ผ่านมาก็เลขเข้าทั้งบนและล่างเลยนะห้าเจ็ด กับสี่ห้า เนาะก็งวดนี้นะลูกหลานมาขอบุญพึ่งบุญบารมีจากองค์แม่ตะเคียนหิน ของวัดบ้านเก่าแห่งนี้เนาะขอให้ลูกหลานได้เห็นเลขเอาไปฝาก เอฟ ซี ทุกคน ให้ได้รับเลขต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับครับ ปังๆทุกคนได้มีเงินกลับบ้านเด้อ
เขย่าไหม
เอาแบบนี้เหรอ
เอาแบบนี้แหละเอาอย่างเงี้ย
เอาเลยหอยเต็ม
เขย่าเลยเขย่าเลย
หอยเลย
ไม่เป็นไรเขย่าไปสิ
เอาเลขเลขนำโชคไปฝากทุกคนเนาะ
ใช่ใช่มาให้อยู่ให้ให้ตกตรงนี้
โชคลาภแม่นะ
ใช่ใช่สาธุสาธุอ่ะ ขอให้ได้นั่นแหละพอสองตัวนั่นแหละตกด้วยนี่แหละครับ อุ้ย
เลขอะไร
แปดตัวหนึ่ง
สอง
แปดสองอุ้ย
แปดสองสองแปด
แปดสองสองแปดนะครับแค่นี้พอ
เอาแค่นี้เนาะ อ่ะชุดนี้ของศาลองค์แม่เอาแค่นี้ทุกคน
อ่า
แปดสองสองแปด
แปดสองสองแปด
อ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ขอนแม่ตะเคียนกันเพราะว่ารอบที่ผ่านมาเลขเข้าตรงนี้ด้วยนะครับไป
ที่ขอนแม่ตะเคียนนะครับ
ไม่เสื้อดำ เสื้อดำ นั่งใหม่เลย
อืม
เราลองลงลงกับ องค์สดนี้บ้างไหมเอส นะเอส ลงลงกับนี่ได้ไหม
เอาตรงที่จุดที่เราได้โชคก่อน
เฮ้ยตรงนั้นมันเลขเลย เห็นไหมนี่มึงตรงยืนตรงนี้นะเนี่ย
อืม
นี่เออแรงนี่ ที่มีหอม ตาเห็นไหม นี่นี่เราเห็นนะเป็นเลขใช่ไหม
มาจุดนี้แล้วนะครับ จุดที่เราเห็นเลขนะครับ ตรงนี้ก็คือเลข
นี่แหละที่เลขเข้าตรงนั้นนะ
สามสามห้าสี่นะครับ จุดนี้
เออที่เราเห็นว่าเขียนว่าสามห้าเจ็ดหรือสามห้าสี่กับจุดนี้แต่เพียสรุปเป็นสามห้าเจ็ดใช่ไหมไอ้สามห้าสี่
จุดนี้ สามห้าสี่ใช่คือเข้าสี่ห้าห้าสี่
แต่ผมว่าเสียดายมากแต่ผมไม่ได้ลงอะทุกคนตรงเนี้ยจุดเนี้ย
อ่าเดี๋ยวพี่มงจะลงแป้งนะจุดเดิมนะครับ จุดเดิมนะครับที่เห็นเลขนะครับ ครั้งที่แล้ว
ไม่เดี๋ยวให้ดูให้ดูเลขนี้ก่อน เนี่ย ไม่เหมือนเลขหรอพี่ เหมือนเลขอยู่ แต่ตรงเนี้ย ตอนแรกเราสมัยนั้นที่เรามาตอนแรกเนาะมันมีเลขเก่าขึ้นอ่ะหนึ่งหกแล้วมันไม่ออกงวดนั้นไม่ออกมาออกอีกงวดหนึ่งแต่แต่ต้องบอกว่าที่นี่นะผมว่าน่าจะแม่นเหมือนกันนะ องค์แม่ให้ค่อนข้าง เลขค่อนข้างดีเลยทุกคนที่นี่เนาะ อ่ะสาธุสาธุขอโชคขอลาภกับองค์แม่นะครับสาธุ
สาธุสาธุ
อ่ะพี่เอสขอขอบูชาแม่หน่อย
เยอะเยอุกสะมะอาอุโออะมะอะมะอุนะชาลีติชาลีตินะลีตินะชาตินะชาลีโชคลาภไหลมานะชาลีติ
บูชาลูกเทวดา
สาธุฉันนั่งปฏิคิปามิลุกขมูลิกังคังสมาธิยามิสาธุสาธุ
เยอะไปปะ
ต้องรอพักหนึ่ง
หอมไหม นี่ตรงนี้มันเป็นเหมือนเลขขึ้นอยู่ตรงนี้
เหมือนเป็นรอยใช่ปะ
เออเนี่ยมันเป็นขึ้นคล้ายๆเลขอยู่
ใช่เป็นรอยเป็นรอย
เห็นไหมทุกคนเป็นรอยขึ้นมา แต่กลุ่มนี้ก็เหมือนเป็นเลขเหมือนกันนะเพื่อนนะ
อ๋อเลขที่ได้ที่เราได้ห้าสองอะไรตอนตอนนั้นนะเออ
นี่ไงเออเนี่ยยังอยู่เลยเลขอะ
เออ ใช่
เดี๋ยวผมจะลองลงแป้งตรงนั้นด้วย สองจุดเลย
ใช่ลงแป้งแล้วนะครับถ่ายทำแล้วอย่าลืมลงให้คนอื่นเขาดูด้วยนะ
ส่วนใหญ่จะลืม ส่วนใหญ่จะลืมมันรอบที่แล้วผมคิดว่าผมไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้มาถ่ายที่นี่นะทุกคนผมก็เลยแบบไม่ได้ลงเนาะ
แล้วก็ลงจุดที่ตัวเองบอกเลยนะเห็นเลขเลยนะ
อืม เลขเข้าที่นี่
เลขเข้าจุดนี้เลยนะครับ
เอานะ
เอาเลยครับ
ปังให้แม่นะลูกหลานมาขอโชคขอลาภ ขอพึ่งบุญบารมีปีใหม่นี้ขอให้ปังๆขอให้เลขเข้างวดนี้ หนึ่ง หนึ่งธันวา คือผมลงฝั่งนู้นด้วยนะทุกคนเดี๋ยวดูฝั่งจะเป็นเลขไหม อันนี้ลงฝั่งนี้ไว้ ถ้าใครเห็นเลขอะไรอย่าลืมนะทุกคน ตีเลขกันด้วย มีอะไรขึ้นไหมพี่ ขึ้นยัง หรือต้องรูปใหม่
ขึ้นนะขึ้นลางๆเป็นเลขอะนะ
สี่เหรอ
สี่เออสี่หก
เออสี่
มันขึ้นมาสามตัวนะสี่หก แต่ตัวบนนะไม่แน่ใจ อืมมันในกล้องผมมาจับได้เป็นสี่นี่ของคุณก็สี่หกนี่ไง สี่กับหกเห็นไหม
เห็นสี่อยู่
นี่ สี่กับหกเนี่ยแต่ตัวเนี้ยยังไม่รู้เป็นเลขอะไร ตอนนี้ขึ้นมาสี่หกนะครับ ข้างบนเลขอะไรเอ่ย ศูนย์ไหมแปด อืม
เดี๋ยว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 
มันจะขี้มันจะ มันก็คู่หมดเลยสิ
พี่เห็นสี่ตัวไหนตัวนี้เหรอ
ฮะ นั่นแหละสี่เนี่ยนี่ นี่ไง สี่นี่หกนี่กำลังผมกำลัง
แต่ผมเห็นสีดำนั่นแหละเป็นเป็นสี่
ผมต้องรอข้างบนนี้
เนี่ยผมเห็นตัวนี้เลยเป็นสี่เนี่ย
เออใช่นะครับแต่ที่แรกก็เห็นตรงนั้นเป็นสี่เหมือนกัน
ตัวนี้ อืม
สี่สี่หกเอ้า
แต่หกก็ไม่เห็นนะพี่เห็นหกตัวไหนวะผมไม่เห็นหกอะ
กล้องคุณผมยังเห็นหกนี่เลย
ไหน
นี่เนี่ยสี่นี่สี่กับนี่หกเนี่ยผมก็เห็นเนี่ย
ตอนนี้เห็นเป็นห้าหกว่ะ พี่เอ เห็นร่องห้าหกอะไรอย่างเงี้ย
จุดนี้
อ๋อพี่เอเห็นเป็นสีดำๆใช่ไหม
ใช่มันจะขึ้นมาเลยสี่สี่หกตอนเนี้ย
เดี๋ยวผมลองปรับแสงก่อนนะ ไม่เห็นว่ะ เห็นน่าจะเป็นแบบ สี่ศูนย์หรือสี่อะไรสักอย่างสีดำๆนะทุกคนเหมือนเป็นตัวใหญ่ๆเลยอะแบบนี้เลยอะอย่างเงี้ยหรือแบบนี้เลยอะหรือว่าเป็นแบบนี้
อืม
มันเป็นตัวดำๆเลยไหมตัวใหญ่ๆอะตอนเนี้ยเห็นแล้วนะ เป็นเงาดำๆอยู่หกศูนย์หรือสี่ศูนย์ หึพี่เห็นตัวไหน
ก็สี่ก็สี่สี่หก
ตัวเดียวกันไหม เหมือนสี่หกสี่ศูนย์เนาะ นี่นะทุกคนผมเห็นตัวใหญ่แบบนี้เลยนะนี่นี่นะแบบนี้เลยนะ เนี่ยเป็นศูนย์หรือเป็นหกเงี้ย เงาดำๆเห็นไหม ไม่รู้ทุกคนเห็นป่ะแต่ของ ของพี่ค่อนข้างจะมองเห็นอยู่เนาะ เอ้ยนี่เหมือนเล็กว่ะ
เจ็ดสี่
ฮะเนี่ยเหรอ
อืมเจ็ดสี่หรือเจ็ดห้าไม่รู้ เนี่ย
เอาอะไรตัวนี้เอาอะไร
ผมว่าสี่สี่ผมว่าสี่สี่หก
สี่สี่หกเหรอ
เออให้สี่สี่หกใช่ อ่ะเดี๋ยวผมดูอีกจุดหนึ่งนะจุดของที่คุณลงไว้ ดูที่จุดนี้นะครับ
พี่เอเห็นเป็นสี่สี่หกพี่เอเขียนให้หน่อยได้ไหม เขียนให้หน่อยได้ไหมเอาอะไรเขียนหน่อย
ได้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 เดี๋ยวจะหาว่าเราเขียนให้อีก
ไม่ก็เขียนไปเลยเพราะเราตอนคือตอนนี้ผมยังไม่ชัดเจนเหมือนกันพี่เอ
ตัวใหญ่มาก
พี่เอชัดเจนเห็นอยู่คนเดียว งั้นเพราะฉะนั้นผมก็ต้องให้พี่เอเขียนให้ดูเพราะว่าผมผมไม่ผมเห็นแค่ ไม่ค่อยชัดแต่เนาะ
สี่
อ่าตัวนี้ตัวนี้
เออคนนี้เออ สี่
มันแค่นั้นเองเหรอเลขหก
ใช่แค่นี้นี่สี่สี่หก
แบบนี้เหรอ
เห็นแบบนี้เลย
อ่ะพี่ก็เห็นแบบนี้นะทุกคน
ใช่ใช่เห็นสี่สี่หก
แต่ผมอะแต่ตัวผมเองผมเห็นแบบนี้ ลงมาแบบนี้ สี่
อืม
หก หรือไม่ก็สี่ศูนย์ตรงเนี้ยสี่หกกับสี่ศูนย์
อืม โอเค
ก็เลขเลขเหมือนกัน
เรียกกันเรียกกันอ่าเอาเลย
อืม เดี๋ยว
อ่ะ
ขอรูปใหม่ก่อนใช่ไหมแป๊บนึง
เนี่ย เดี๋ยวผมรอจุดนี้นะอ่ะ
เนาะทุกคน อ่ะไปดูอีกจุดหนึ่งที่ผมลงแป้งไว้ตรงเนี้ยเป็นเลขที่มันมีเลขอยู่แล้วเนาะเป็นเป็น
ดูจุดหนึ่งที่ลง
เปลือกไม้ทุกคนเดี๋ยวไปดูกันเนาะ
เรายังไม่รูปนะตรงนี้
อืม
อืม
เอาแบบ เอาแบบยังไม่รูปก่อนไหม
รูปไปเลยมันไม่ไม่มีเลงตรงหน้ายังไม่เห็นเลขอะไรเลย
ไม่เห็นเหรอ
อืม
เนี่ยพีเอสไม่เห็นแล้วนะ มันไม่เหมือนแล้วเนี่ยไม่เหมือนสามศูนย์หรอสามศูนย์เจ็ดป่ะเนี่ย นี่เปล่าสามศูนย์เจ็ดป่ะ
ไม่ชัดนะรูป นะคือแล้วนะคือแล้วคือแล้วหนึ่งไงเห็นไหม นี่ขึ้นตรงนี้เลยเนี่ยที่เก่าที่ที่เนี่ยห้าอะไรแปดห้าแล้วนะ
เนี่ยนะ
อืม จุดเดิมเลยนะเนี่ย
อืม
จุดที่ที่เลขเข้างวดเมื่องวดนู้นอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ก็ขึ้นนะ นี่
เออเออขึ้น
ในชัดนะเนี่ยเนี่ย
ห้าสองเหรอ
ห้าสองหรือห้าศูนย์เนี่ยห้าศูนย์ป่ะ
อืม
ห้าศูนย์ป่ะทุกคน
ห้าดำดำ
เออมันขึ้นดำๆเนี่ยห้าศูนย์ป่ะเนี่ย
ห้าสองอันนี้ อันนี้ก็ห้าสอง
อันเนี้ยห้า
ห้าสอง
ห้าสอง
แปดห้าสองเลยนะ
เออ
อันนี้แปดห้าสองสามตัว
เฮ้ยแต่อันเนี้ยมันเออมันก็เหมือนมันก็เหมือนเลขนะแต่ตรงเนี้ยทุกคนมันโดดขึ้นมาเลยนะเนี่ย
ใช่
ห้าศูนย์อะไรเอสเนี่ย
ชอบตรงนี้เอาตรงนี้พี่เอาตรงนั้นไปผมชอบตรงนี้
เออ
ห้าสองห้าเนี่ย นี่ห้าสองแล้วก็ห้า ชัดเลย
ก็คือเป็นเลขขึ้นมาให้เห็นแบบนี้แหละทุกคน
เออห้าสองห้าเนี่ยผมเอาตรงนี้นะ
ใครใครชื่นชอบตัวไหนใครมองตัวไหนชัดเอาตัวนั้นเนาะ
อืมชัดเลย
ตัวนี้ก็ชัดนะเนี่ย
น่ะ
เนี่ยชัด
น่ะห้าสองห้าเลยชัดมากเลย เอาตรงนี้นะนี่
ตัวนี้ก็ชัดนะทุกคนนี่
ใช่
ตรงนี้เหมือนห้าศูนย์
มันเหมือนห้าศูนย์ข้างหน้าห้าศูนย์ตรงนี้เหมือนห้าสอง
อืม
ห้าสอง
อืมเอางี้แล้วกันทุกคนลองดูก่อนใครชัดตัวไหนก็เอาตัวนั้นเพราะผมไม่แน่ใจว่าตัวไหนจะเป็นเลขนำโชคได้นะทุกคนแต่ว่าแล้วแต่ท่านผู้ชมเห็นแล้วกันเนาะ
ใช่ แล้วแต่โชคแล้วแต่ดวงแล้วแต่บุญวาสนา
แต่ถ้าเกิด คนบอกว่าหาตัวเลข หลายจุดเกินอะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่าแต่ละคนเนาะ ทุกคนอาจจะอยู่นี่ไงพีเอส เดี๋ยวมาดูใหม่ดิ
เหรอ
ขึ้นแบบนี้เลย นี่เลยทุกคน
อ๋อไอ้ห้าสองห้าเปลี่ยนแล้วเหรอ
นั่นไงเลขอะไร
ก็สองห้าก็ได้เหมือนกันเนี่ยห้าสองห้าเหมือนเดิม
ไม่ไม่เขียนทำให้ดูไงว่ามันชัดขึ้น
ใช่
มันเป็นเลขชัดขึ้น
เก้าสองห้า
ตรงนั้นเก้าสองห้า
เก้าสองห้า
ห้า
ใช่
ห้าเก้าสองห้าป่ะ
เก้าสองห้าห้าเก้าเก้าห้าสองห้า
ทุกคนตอนนี้
แต่เอาแค่สามตัวก็คือเป็นเก้าเก้าสองห้าชัดอยู่
แต่ข้างล่างเป็นห้าสองเนาะเนี่ย
เออใช่ห้าห้าสอง
ชัดอยู่นะตัวใหญ่เฮ้ยเก้าห้าสอง
ก็ตัวเดียวกันนี่
นี่เก้าห้าสอง
เก้าห้าสองเออตัวเดียวกันเลย
เออ
ข้างบนก็เก้าห้าสองดูดิ
เออ
เก้าห้าสองข้างล่างก็เก้าห้าสอง
อันนี้ไม่ได้เขียนเองบอกเลยอันนี้ไม่ได้เขียนเองแค่รูปรูปน้ำลงไปทุกคนเป็นไง
นั่นแหละพอละเออเก้าห้าสองชัดเจน
เออ
เอาเนี่ยแหละเก้าห้าสองใช่
ขึ้นแบบนี้เลยไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะมาหรือไม่มานะแต่ถือว่าให้แล้ว นะครับ
ชัดมากอ่ะดูดิเก้าห้าสองโอ้ย
อืม อุ้ย ขึ้นแบบ
อันนี้เขาเรียกว่ามองจากดาวอังคารก็เห็น
ยอด โอ้จริงทุกคนเลขชัดๆเลยนี่ดู
นี่นี่นี่นะครับ
ดูเอานะใครเห็นเลขอะไรอย่าลืมเอานะนี่เห็นไหม
โอ้ย
สองจุดเลยนี่กับนี่
เลขเดียวกันเลย
เลขเดียวกัน
เลขเดียวกันเก้าห้าสองอ่าครับประมาณนี้
ปังๆนะทุกคนขอมีโชคมีลาภเลขนำโชคสำหรับวันนี้
หนึ่งธันวา
ว่า
ครับ เลขขององค์แม่ตะเคียนหินวัดบ้านเก่าได้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมซื้อตรงนี้นะครับเนี่ย ใครสนใจนำเลขเหล่านี้ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงได้นะครับ วันนี้ขอขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรับชมพวกเราทั้งสามช่องเลยนะครับเอาอีกคนใหม่คนสองเลขแล้วก็มาดูออง ขอท่านได้รับโชคในงวดนี้ครับหนึ่งธันวาคมสองพันสิบแปดโชคดีมีเงินใช้ไม่เจ็บไม่จนแล้วพบกันใหม่ที่วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ